สวัสดีครับพี่น้องครับ พบพ้อกับผม จึงกึ่ง Channel เวลาหิวอีกคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ได้ตำปลาหมึกย่างใส่กับมาม่า เผ็ดๆ แซ่บๆ นำกันพี่น้อง เผ็ดจนหูหลูพุ้นละ ผักก็สิมีผักสลัดกับผักเว้าม่วน ก็มีบักแตงอยู่นิดหน่อย แล้วก็ผักกะหล่ำ มาพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน ปลาหมึกย่าง เผ็ดๆ แคบหมูก็มี บ่ทันได้กินข้าวมาเด้อ เผ็ดเปรี้ยวหวานครับพี่น้อง เพื่อพี่เพื่อน้องครับ แซ่บๆ เหมือนกันครับ ปลาหมึกที่เขาย่างขายนั่นแหละครับ ไม้ละ 10 บาท มาตำซั่วใส่มาม่า เผ็ดๆ จึงกึ่งคือเก่า แซ่บ แซ่บบ่มีหม่องติพี่น้องเอ้ย ผักเว้าม่วนพี่น้อง กินผู้เดียวแซ่บผู้เดียวคือเก่าพี่น้องเอ้ย มา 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 ใส่บักพริกเคิ่งครกพี่น้อง บ่ได้นับว่าจักหน่วย เผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ สำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาก็ 2-3 มื้อเดี๋ยวผมไปกดติดตามให้นะครับเด้อ เพราะว่าคันไปกดเลยมันก็บ่ผ่าน บ่ผ่านกฎเพิ่นแหละ เบิ่งกันไปดูแลกันไปยาวๆ ครับ ทุกคนครับ คันภาษาบ้านเฮาก็บอกง่ายๆ ซะ เจ้าเบิ่งข้อย ข้อยเบิ่งเจ้า อยู่นี่แหละครับ บ่ได้ไปหยังหรอก แค่ส่ำนี้ เดี๋ยวมันก็หลายเอง อันนี้คือความเข้าใจของผมนะ คิดว่ามันเป็นจั่งซี้ แซ่บๆ ครับ เผ็ดๆ มันจั่งแซ่บครับ มีแต่บักพริกอ่อยต่อยเลย คันใส่หน่อยครับ มันบ่แซ่บ ผักบัวม่วนจัดไป สลัด แคบหมูพี่น้อง เบิ่งเด้อพี่น้อง สุดยอดเลย อยู่เมืองนอกเมืองนา อยู่ในประเทศต่างประเทศ ทั้งไทยทั้งลาวล่ะครับ ทั้งทั่วโลกล่ะครับ มาแซ่บๆ นำกัน คันกินแซ่บอยู่บ่เป็นหยังพี่น้อง ยังฮู้รสชาติว่าเผ็ด เปรี้ยวหวานเค็มจางฮู้อยู่ บ่เป็นหยัง อยู่ผู้เดียวกินผู้เดียวครับ บ่ต้องไปถามเรื่องสุภาพ <laughs> ไปกินกับหมู่ก็บ่ได้กินจั่งซี้ดอกครับ <laughs> มีระเบียบวินัยอยู่คือกัน <laughs> อันนี้กินผู้เดียว นำเสนอความแซ่บอย่างเดียว บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ ทั้งมือทั้งช้อนแล้วแต่ถนัด มันแซ่บนำเผ็ด เปรี้ยว หวาน ปกติปลาหมึกย่างเนี่ย มันก็แซ่บอยู่แล้ว เจอความเผ็ดเข้าไปเนี่ย ความเปรี้ยวความหวานเข้าไปเนี่ย โอ้ย รู้สึกว่าสิ ร่างกายต้องการแต่ปลาหมึกแล้วตอนนี้ เผ็ดพี่น้อง เผ็ด อิ่มพี่น้อง อิ่ม พ้อกันคลิปหน้าเวลาหิวเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ